สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เป็นรุ่นทำบุญฉลองอายุ เก้าสิบ ปี เนื้อทองคำออกปีพศสองพันห้าร้อยเก้า เอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อท็อปสุดนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาเนื้อต่างๆกับไลน์แอดเพื่อส่งรูปภาพมาเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้าส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับด้านหน้าเนี่ยผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณตรงปลายปอปลาเนี่ยจะมีขีดนะครับผมติดกับเส้นลวดนะครับสังกตินะครับผมเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงปลายปอปลาเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมานะครับติดกับบริเวณตรงจีวรนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายจมูกท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นเส้นลวดโค้งๆนะครับคมนูนขึ้นมาเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงปลายจมูกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับโค้งนะครับผมเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับสองขีดนะครับนูนขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงปลายตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับสองเส้นนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงสระอูเนี่ยนะครับผมจะติดกับขอบลวดนะครับด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงสระอูเนี่ยจะติดกับขอบลวดนะครับผมเป็นเส้นลวดหนานะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหน้าอกท่านนะครับผมมุมตรงกลางเลยนะครับบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับโค้งนะครับผมนูนขึ้นมานะครับระหว่างร่องน้ำนะครับจีวรอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงกลางหน้าอกท่านนะครับผมบริเวณตรงร่องน้ำเส้นลวดจีวรบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับโค้งนะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเหลี่ยมนะครับผมนูนคมขึ้นมานะครับผมลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะเห็นไหมครับบริเวณตรงขอบเนี่ยนะครับผมตรงพื้นเนี่ยจะเป็นรัศมีลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าแล้วตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับเพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะพื้นด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับด้านนอกเนี่ยก็จะมีเส้นรัศมีนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วขอบนะครับผมบริเวณด้านนอกเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเราเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณนะครับผมลำตัวองค์พระนะครับผมลักษณะเส้นลวดจีวรเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกบริเวณตรงนี้ก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมพื้นจีวรนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับผมเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมจุดสังเกตนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณนะตรงปลายวอแหวนนะครับผมตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับเล็กน้อยนะครับผมอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัววอแหวนนะครับผมตรงปลายวอแหวนเนี่ยเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมตรงปลายเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวจอจานนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวจอจานนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นลวดนะครับแตกนะครับผมเฉียงลงมานะครับฝั่งซ้ายเล็กน้อยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงยันตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้ตรงปลายยันตรงกลางนะครับผมจะมีขีดนะครับผมลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยตรงปลายยันเนี่ยนะครับผมจะมีขีดนะครับผมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงปลายพอพานนะครับผมบริเวณตรงนี้นะจะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนเล็กน้อยนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตัวพอพานนะครับผมบริเวณตรงนี้ตรงปลายพอพานเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับผมเป็นขีดลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้นะแล้วขอบลวดด้านนอกเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นขอบลวดแบนนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเห็นไหมครับบริเวณตรงขอบเนี่ยจะยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะแล้วบริเวณตรงขอบด้านในเนี่ยตรงบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นเส้นกระจายกระจายลักษณะแบบนี้นะครับผมและด้านในเนี่ยก็จะเป็นผิวตึงๆนะแล้วเส้นลวดนะครับตรงตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยมูลค่าอาจจะไม่แพงมากนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะเส้นลวดอักขระตรงกลางนะครับผมเห็นไหมครับเส้นลวดเนี่ยเขาจะคมนะครับยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับแล้วก็จะมีรอยเหนอะเนอะเล็กน้อยนะครับผมแล้วบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะมีกลุ่มนะครับก้อนขี้กากนะครับลอยขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมบริเวณด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้มีรอยแต่งตะไบเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับผมมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายลักษณะของด้านข้างนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับ มุมเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมตรงกลางนะครับผมลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดนะครับแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวานะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ